สวัสดีครับนี่ครับผมต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่นำเหรียญจิโกใหญ่วัดวีระโชติมาโชว์นะครับอันนี้ เป็นมีดตัดหวายนะครับตรงนี้จะมีจานอยู่นะครับผมพร้อมฝักนะครับ นี่ครับ เป็นเจ้าภาพตัดหวายได้มีด1เล่มนะครับเล่มนี้ 1,000 บาทนะครับที่ เป็นเจ้าภาพร่วมครับในวันศุกร์ที่ 24 นะครับมกราคม 2568 นะครับที่ผมไป เป็นเจ้าภาพร่วมนะครับเดี๋ยวเราดูข้างในกันเลยครับรับรองว่าสวยแน่นอนครับเดี๋ยวจะดึงออกมาให้ดูครับ แถมนี่ครับเป็นลักษณะนี้นะครับผม สวยจริงๆครับเงางามครับเงางามโอ้โหเลื่อมเลย นี่นะครับผม อ่านว่าอะไรก็ไม่ทราบนะครับภาษาบาลีนะครับดูอีกด้านหนึ่งนะครับจะเขียนว่าที่ระลึก ตัดไหวลูกนิมิตลูกเอกวัดวีระโชติธรรมารามนะครับ จังหวัดฉะเชิงเทรา20นะครับ24 มกราคมถึง 2 กุมภาพันธ์ 2568 นะครับนี่ครับ ด้ามแบบนี้เลยครับผม นี่ครับ ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวย สวยงามมากเลยครับผมนี่ครับ เงางามครับโอ้โห อันนี้ใช้เลเซอร์จานด้วยนะครับผมใช้เลเซอร์จานด้วยอาจจะซูมเข้าไปใกล้ๆนี่นะครับ ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยนี่ครับ ที่ระลึกตัดหวายลูกนิมิตนะ ดูกันชัดๆเลยครับผมนี่ วัดวีระโชติเมื่อกี้นี้อาจจะไกลไปหน่อยนะครับผมนี่จานแบบ เลเซอร์ครับดูอักขระฝั่งนี้นะครับ ใครที่เรียนบาลีมาอาจจะอ่านออกอยู่ แต่ผมไม่ได้เรียนนะครับบาลี โอ้ยกล้องก็ไม่ค่อยชัดๆนี่ครับ สวยจริงๆครับมีดตัดหวายนะครับ แล้วตรงปอกนะครับตรงปอกเขาจะมีจานด้วยอีกนะครับนี่เห็นนะครับ นี่ดูสังเกตดูนะครับจะมี จานตรงปอกฝักเขาเรียกฝักมีดนะครับซ้ายขวานี่ครับ ไม่รู้เป็นยันอะไรนะครับเนี่ยตรงฝักมีดนะครับซูมให้ดูเห็นๆเลยครับผม นี่ครับ มาจากวัดครับผม เป็นเจ้าภาพร่วมตัดหวาย ก็ ครั้งแรกในชีวิตครับที่เป็นเจ้าภาพตัดหวายนะครับที่ได้ตัดหวายครับก็ ตัดหวายลูกเอกวัดวีระโชติเลยครับผม ปี 2568 นะครับ ผมก็ไปเที่ยวงานวันแรกเลยวันที่ 24 มกราคมก็ไปเจอเห็นก็มีโอกาสได้เป็นเจ้าภาพครับ ก็ไม่ได้เป็นเจ้าภาพมา ไม่เคยเป็นเจ้าภาพตัดหวายเลยก็ว่าได้นะครับผม อาจได้ร่วมทำบุญกับหลวงพ่อ 1,000 บาทก็เลยตัดหวายไปด้วยเลยครับโมทนาบุญด้วยกันนะครับผมวันนี้ก็ถือว่าเอาบุญมาฝากด้วยละกัน ครับผมใครที่โมทนาบุญก็ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ เช่นเดียวกับข้าพเจ้าจะพึงได้รับนะครับผม ขอบคุณมากครับผมที่กดไลค์กดแชร์นะครับ